BeHonest ขอเพียงแค่คุณจริงใจ โอเคผมกราบสวัสดีครับวันนี้กับผมก็ผัดนะฮะ กลับกันมาอีกแล้วกับเกมแนวตอบคำถามประลองปัญญาไม่ใช่ตอบคำถาม ซึ่งเกมนี้เนี่ยมีชื่อว่า BeHonest ตามตรงตัวเลยครับก็คือ ขอแค่คุณจริงใจ และก็จะผ่านไปได้ด้วยดีมีรอยเลือดและก็กริชกริชเล็กน้อย หากันไปได้กันแนวตอบคำถามเนาะคราวนี้เนี่ยคือไม่ใช่อะไรเลยเว้ยเน็ตมันช้าก็เลยหาเกมเล่นไม่ได้ จริงๆเนี่ยก็ว่าจะไปเล่นไอ้ Hospital หกหกมาหลายวันแล้วแต่ว่าเน็ตโหลดมันช้า คือกูโหลดทีนึงกูเล่นวันหน้าอะไรประมาณนี้ก็เลยหาเกมง่ายๆเล่นก่อนซึ่งเกมนี้เนี่ยเล่นผ่านเว็บได้ แล้วผมก็กะว่าจะเล่นมานานนั่นแหละเพราะงั้นเนี่ยมาดูกันดีกว่าฮะไปมา ขอแค่คุณจริงใจแหมหน้าอีหนูนี่นี่กูเห็นมาเลย เห็นมาตั้งแต่เอ่อมันคือหน้าปกของไอคอนอะนะ Be fair to the little frog they are worth it ฮะ จริงอืมอะไรวะ be fair อืม fair fair กับช้อนหรือว่าส้อมซะ พวกเขาสมควรได้รับมันฮะ What do you mean you in you you are in for tease you we drunk up and own personality quiz just for you is called อืมคุณคือของเล่นประเภทไหนเหรอ What kind of toy are you เป็น quiz ที่บอกว่าเราเนี่ยเป็นของเล่นประเภทไหนทำไมต้องเป็นของเล่นนึกว่าเป็นแบบเราชอบของเล่นประเภทไหนอะไรประมาณนี้เอาไปดูกันดีกว่าฮะ มีเสียงเลยนะ โอเค ไอชื่อโฟร์มีเสียงด้วยเหรอ ไอเชี่ยใครเปิดพัดลมเนี่ย มึงไม่เอาเสียงแบบ ไม่เอาเสียงแบบนี้ใส่วะ เนี่ย คุณคือคุณชื่ออะไรปึ๊บ <laughs> ประมาณเนี้ยไม่ว่าเสียงลมมันทำไมเนี่ย โอ้ใครอยากฟังเสียงลมวะ คุณเนี่ยสนใจหรือเปล่าหรือตื่นเต้นหรือเปล่าที่คุณจะรู้จักตัวเองมากขึ้นกับการทำแบบทดสอบนี้โฟร์ heck yeah มีใช่กับโคตรใช่ อะไรอะ Full class as any place what อะไรวะเนี่ย คุณเป็นเพื่อนประเภทไหน อะไรวะ What kind of friend are you the mom friend the smart one the horse mate the funny one ผมก็ไม่อยากจะเอ่อตั้งตัวเองเป็นใครอะนะ แต่ผมก็คิดว่าผมน่าจะทำให้เพื่อนหัวเราะได้เยอะอยู่นะ หลาย ๆ เรื่อง เออ ในในเนื้อร้องของเพลงอ่ออะไรอะ Smash Mouth เหรอ คุณจะเลือกเนื้อร้องท่อนไหน อ่า ขอดูได้ไหม Smash Mouth นี่เหรอ ลิขสิทธิ์แน่ๆไอ้เหี้ย ขอฟังก่อนแล้วกันฮะ อ๋อ ไอเพลง Shrek นี่หว่าใช่ไหม ผมจะเปิดช่วงสักสักช่วงให้มันดูแล้วกันนะฮะ เนี่ย ประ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 เด็นคือมันมันใช่เพลงเดียวกันไหมดีกว่า นี่ไง I am servitude in the sea เอาได้ดีกว่า <laughs> Why can we be friends? Why can we be friends? Why can we be friends? ฮะ อันนี้มันอยู่ในเนื้อร้องด้วยเหรอ ไม่เห็นมีเลยวะ Why can we be friends? Why can we be friends? Why can we be friends? What? ไม่เห็นมีเลย เพลงอะไรเดี๋ยวมึงเอามาเนี่ย อ่ะ I am the sound that plays to in the play อ่ะกูกูหลงเลยเนี่ยอือหือคุณอยู่ในปาร์ตี้ คุณอยากจะเป็นแบบไหนมากที่สุด ก็คือเป็นคนสายดื่ม ไปเจออ๋อคุณคุณอยากจะทำอะไรมากที่สุดเหรอ คุณชอบอะไรมากที่สุด ได้ดื่มได้เจอเพื่อนใหม่ นั่งเอ่อคุยกับนั่งคิดกับตัวเอง หรือว่าเล่นเกมได้เจอเพื่อนใหม่ดิ ฉันเนี่ยเป็นคนชอบที่จะทิ้งงานสำคัญไว้จนวินาทีสุดท้าย ก่อนที่จะทำให้เสร็จอะไรประมาณนี้ใช่ไหม ไม่นะถ้าเป็นงานสำคัญนี่คือกูไม่ทำเลยเอ้ยกูไม่ใช่ดิทุย <laughs> กูกูไม่ปล่อยให้เราทำให้เสร็จก่อนเลยอ่ะคือผมเป็นคนประเภทที่รีบร้อนใจร้อนมากเลยฮะถ้าเกิดว่าเขาสั่งงานที่มันสำคัญมาให้ทำได้เลยดิผมทำเลย อืมฉันชอบที่จะลองของใหม่ๆเสมออ๋อจริงนะผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะยึดติดกับของนะ ไม่รู้ดิอ่าอยากลองของใหม่อ่ะใช่แต่ คือผมจะทิ้งของเก่าไม่ลงเว้ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามรองเท้าอย่างเงี้ยขาดอย่างเงี้ยกูจะไม่ทิ้งกูจะวางไว้อย่างนั้นแหละโน้ตบุ๊กอย่างเงี้ยไม่ได้ใช้กูก็ไม่ทิ้งมันแบบห่วงไงไม่รู้อะแบบ เราเคยผ่านเวลามาด้วยกัน คิดเยอะไปหรือเปล่าวะเอ่อก็ก็ก็ถ้าเกิดว่าอยากลองของใหม่เฉยๆก็คงจะใช่แหละมั้งเอ้ยปกติด้วยกันใช่แหละเอ่อสีตาของคุณคืออะไรสี brown ใช่ไหมวะใช่แหละเฮ้ย brown หรือคัสตาร์ดคัสตาร์ดนี่เป็นสีอะไรวะ brown เถอะ คุณไปร้านอาหารโปรดของคุณคุณจะสั่งอะไร อะไรที่อย่างที่ใหม่ๆเป็นของโปรดเอ่อเป็นของที่ healthy เพื่อสุขภาพหรือว่าของที่สูงที่สุดก็เป็นของโปรดดิตอนทำแบบทดสอบเนี่ยฉันเช็คแบบทดสอบฉันเติมเสมอตลอดเวลาเลยอืมก็ก็ก็คงจะปกติแล้วมั้ง เวลานั่งรถไฟหรือว่าเครื่องบินเนี่ย ฉันจะพยายามคุยกับคนข้างๆเสมออ้าวถ้าเป็นคนแปลกหน้าที่กูไม่คุยเลยนะไอ้เปรตจะคุยทำไมวะโอ้ยเอ้ยผมว่าไอ้รู้มันค่านี่กูต้องเช็คตลอดเวลาแล้ววะเว้ยแปลกแล้ว เสียงเปลี่ยนไหมอุ้ยตอนตอนแรกกูไม่ได้ฟังเพียงคุณเปิดปิดเสียงไปอ่ะชิบหายแล้ว ในวันปกติเนี่ย คุณใช้เวลาว่างของคุณอยู่คนเดียวเนี่ย นานเท่าไหร่อ่าประมาณนี้ ก็ไม่ได้อยู่กับใครนะส่วนใหญ่นะ Oh what the heck for the safety of the public ทำน้ำหมาทำไมวะ ฉันมีเพื่อนบ้านเยอะแยะมากมาย อ่า ใช่ ว่าเรื่องแปลกๆแล้ว อะไรอ่ะ การนินทาคนลับหลังเนี่ยเป็นเรื่องที่ผิด ใช่ ฮะ เหมือนฟอนต์มันขยับเมื่อกี้นี้ ฉันไม่เคยวิ่งฝ่าไฟแดงเลยถึงจะไม่มีคนอยู่ ถนนฝั่งตรงข้ามก็ตาม ใช่ ผมกลัวตายมากเลย เออ ฝ่าไฟแดงนี้ไม่มีทางแน่นอน เวลาคุณอยู่ในห้องใหม่เนี่ยคุณมองหาที่นั่งแบบไหน ที่นั่งที่หันไปทางเข้า ที่นั่งที่นั่งสบายที่สุดที่นั่งที่หันหน้าไปทางหน้าต่างแล้วก็ที่นั่งแรกที่คุณเห็น ก็คงจะเป็นที่ที่สบายที่สุดแล้วมั้ง เออ ตอนที่ฉันลงนามปากกาเขียนลายเซ็นอะไรประมาณนี้ฉันจะอ่านข้อความทั้งหมดก่อนที่จะเซ็นลายเซ็น อืมปกติ My true name is food อ๋อ ก็ใช่ ถามทำไมเนี่ย กูว่าสักพักนึงมันเขาว่าเซตขึ้นมาแน่นอนฮะคือเกมนี้เนี่ยกูเล่นบ่อยมากจนกูแบบรู้ pattern แม่งแล้วอ่ะฉันเนี่ยชอบไม่ได้เขียนสมุดลงไปสมุดบันทึกหรือว่าไดอารี่ไม่เลยครับผมไม่ได้มีไดอารี่อะไรพวกนั้นเลยมันเหมือนเป็นวัฒนธรรมของชาวต่างชาติซะมากกว่าเนาะ เอ๊ะ ทำไมตอนแรกมันมองว่าที่เราหรือเปล่าวะ What's uh, out of their artistic moment movement คุณชอบแบบไหนที่สุดอะไรวะเป็นประมาณว่าแบบ อ่า ศิลปะประมาณนี้เหรอคุณชอบศิลปะแบบไหนมากที่สุดอะไรคือโรแมนติกก็เอ่อ impressionist เอ่อ surrealist นี่จะเป็นแบบคล้ายๆของจริงปะ pop art เหรอ แบบไหนวะเนี่ย realism เหมือนจริงเออเหมือนจริงดีกว่า เอ่อไม่รู้มันอื่นเลยอ่ะเอาเอา surreal นี่ ไปช่างมันเถอะ คุณโกรธนานเท่าคุณโกรธกี่ครั้งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ถ้าเป็นโกรธผมก็ไม่ค่อยโกรธเท่าไหร่นะส่วนใหญ่หงุดหงิดมากกว่าแต่ผมไม่ค่อยวิดวายเท่าไหร่ฮะ เออ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยโกรธนะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีเรื่องอยู่บ้างถ้ามีคนแปลกหน้าเข้ามาหาคุณที่ฐานะเนี่ยขอยืมโทรศัพท์เนี่ยคุณจะให้เขายืมหรือว่าปฏิเสธอย่างสุภาพหรือว่าไม่สนใจ มันก็ต้องดูเป็น what the มันก็ต้องดูเป็นเคสไปเนาะถ้าเกิดว่าแบบ ใส่อีโม่งคลุมดำมาอย่างเงี้ยกูก็ไม่ไม่หรอกมั้งถ้าเอาตามตรงแบบส่วนใหญ่ก็คงจะไม่แหละ เออ คุณชอบสัตว์ตัวไหนมากที่สุดระหว่างแมวหมาปลานกฮูกฮะนกฮูก what the fuck แมวดิ เออแมว คุณจะคุณจะตั้งชื่อตัวสัตว์ของคุณว่าอะไรผมเคยบอกไปแล้วเนาะในหลายเกมครับเอ้ย ฉันไม่เห็นเอ้ย ฉันไม่ได้เห็นนายที่โบสถ์เลยนะเพื่อนอ่ะผมไม่ได้ไปโบสถ์อ่ะผมไม่ได้ศาสนาคริสต์ ผมเนี่ยมันเคยมีหมาตัวนึงเป็นหมาที่รักที่สุดในชีวิตเลยเว้ยเขาชื่อว่าโนเนม ผมก็จะตั้งอย่างนี้แหละฮะเป็นโนเนม number สอง โอเค เพื่อนของคุณถามว่าคุณชอบเสื้อหรือเปล่าแต่เสื้อไม่โคตรอุบาทเลยคุณจะพูดว่ายังไงอืมพูดว่าเสื้อนี่ พูดว่าถ้าชอบเสื้อนั้นบอกเขาว่าเสื้อนี้ไม่โคตรอุบาทอืมเล่นตลกกับเสื้อนั้นกับ อืม ถ้าไม่คิดว่าเสื้อไหนทุกทุกตัวมันอุบาทเอาเล่นตลกแล้วกันฮะเดี๋ยวเขาจะไม่เครียด หรือเครียดกว่าเดิมวะผมไม่รู้เหมือนกัน เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนเอ้ย เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนฟอนต์มันเปลี่ยนด้วยกูดูไม่ทันอ่ะมันเปลี่ยนไปอะไรบ้างวะเนี่ย หากฉันเอ่มถ้าเกิดว่าฉันไอ้เรื่องมึงฮะมึงจะจอดำกูอีกแล้วเหรอ ถ้าเกิดว่ามันมัน อยู่ๆมันเปลี่ยนไปเป็นจอดำเนี่ย อะไรอ่ะ I I went no screen for a day and didn't post social media or check อ๋อ อะไรอ่ะ อ๋อประมาณว่าฉันไม่ได้ฉันเนี่ยไม่ได้ใช้โทรศัพท์ ทั้งวันไม่ได้โพสโซเชียลไม่ได้เช็ค โทรศัพท์ของฉันหรือว่าเพื่อนหรือว่าครอบครัวเลยมันจะรู้สึกเป็นกังวลอย่างมากก็ใช่อะดิตอนนี้แม่งโทรศัพท์มันคือทุกสิ่งทุกอย่างเลยเว้ย ฉันชอบที่จะดูผู้คน เออผมชอบนะ ผมชอบดู reaction เว้ย ผมชอบดูความรู้สึกของคนอื่นเวลาเห็นในสิ่งที่เราเคยเห็นมาแล้วอะไรประมาณเนี้ย ว้าย ฉันก็ด้วย ใน station จะไปคำทดสอบเนี่ยจะเป็นแบบช่วยแบบการเชื่อมโยงการเชื่อมโยงการเชื่อมโยง จะได้ถามคำถามเนี่ยคุณจะเห็นคำ เริ่มต้นคุณในเวลาสามวินาทีในการเลือกคำที่ถูกเชื่อมโยงมากที่สุด อ่า เอาลองดูฮะ paper news ดิ seed tree หรือ power ดีวะ tree แหละ คอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ต เฮ้ย ใครทำอะไรอะ Dead Heaven Hearing Ceiling เหรอ Ear Humor Joke อันนี้คือ มุกอะ ฮะ อะไรอะ บีซี ฮะ มันคำเฮียอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเชื่อเดี๋ยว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  เขาว่าอะไรอ่ะ เฮ้ย กูตอบมั่วไปแล้วตอนนี้ ฮะ ประกาศดัง อูอู bird ดิ bird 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 ลุกเฮ้ยกูเลือกเป็นไอเชี่ยกูเลือกเป็น case metal ฮะ defense ก็ต้องเป็น wedding อะไรวะงง whisper เอ เอส เอ็ม อาร์ amazing happy dusty cleaning ฝุ่นบ้านนี้ window glass อุ้ยโอ้เชี่ยภาพมันเริ่มอุบาทขึ้นไปเรื่อยๆคือไม่ได้สังเกตภาพเลยนะตอนตอบคำถามมันโฟกัสจากการของคำถาม อืม นั่นเป็นการสรุปตอบคำถามแบบฟรีส่วนแรกนะเพราะงั้นเนี่ยก็ดำเนินการต่อไปเลยโอเค เอ่อ คุณมีเพื่อนเท่าไหร่ อืมประมาณนี้หรอมั้งเอ้ยหรือว่าเยอะกว่านี้วะจริงๆถ้าเป็นเพื่อนเนี่ยคงจะเยอะแหละ เป็นเพื่อนจริงๆหรือว่าเป็นเพื่อนทางอินเทอร์เน็ต เป็นเพื่อนที่รู้ว่าผมอยู่ไหนเป็นเพื่อนที่ไม่รู้ว่าผมอยู่ไหนเป็นก็มีแค่ไปกี่คนเองอะอ้าวก็ ถ้าพูดถึงสามคนที่นั่นก็คงจะอยู่ในนี้นะฮะ ฉันเอ้ย What the fuck เมื่อกี้มันถามว่าฉันคือ เอ่อทรงพลัง แต่ตอนนี้มันกลายเป็นเทวดาคือ ผู้ส่งสารของพระเจ้า อือฮึ คุณย้ายเข้ามาในอพาร์ตเมนต์ใหม่คุณจะทำอะไรเป็นอย่างแรก อ่า ก็คงจะทำความสะอาดละมั้ง แต่ เออ ประมาณนั้นแหละ ถ้าเป็นอพาร์ตเมนต์ใหม่นะ ฉันมีตาที่สวยมาก ไม่อะตาของเราก็พื้นสิพื้นสิกอะไรวะ basic พื้นฐาน ฉันจะไม่เปลี่ยนไปมากถ้าเกิดว่าฉันต้องติดอยู่เป็นร้อยร้อยปี ติดนี่คือประมาณไหนอะถ้าเกิดว่าถูกจับขังเป็นร้อยปีนี่กูคงจะบ้าไปก่อนแล้วอะ ไม่ไม่ไม่ต้องสิบไม่ต้องร้อยปีหรอกครับกูแค่ปีเดียวหรือไม่ก็เดือนเดียวกูก็บ้าแล้วอะอืม แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเรามีชีวิตอย่างนี้ไปร้อยปีอะอายุไม่ไม่ยืนขึ้นเลยอะไรประมาณนี้คงจะ ไม่เปลี่ยนไปมากหรอกมั้ง เอาอย่างนี้แล้วกันก็อาจจะมีเปลี่ยนอยู่บ้างอ่ะกูคงจะทนไม่ไหวหรอก สติแตกก่อนฮะ ข้อใดต่อไปนี้สำคัญที่สุดในวันหยุด Going somewhere new, seeing family, nearing ocean or mountain, safety สำคัญสุดใช่ไหม ถ้าไปไปเที่ยวคงก็นึกถึงความปลอดภัยไว้ก่อนอะ A white lie บอกว่าเป็นการโกหกแบบการโกหกเพื่อหวังดี การโกหกเพื่อหวังดีเนี่ยจะดีกว่าการที่บอกความจริงไปแล้วถ้าเกิดว่าเขาอาจจะเจ็บปวดจากความจริงนั้น เอ่อ มันแล้วแต่เรื่องเลยนะ บางเรื่องสมมติว่ามีเอ่อใครสักคนตายอย่างเงี้ยแล้วไม่ควรจะโกหกเว้ยเพราะสุดท้ายเขาจะรู้ความจริงอยู่ดี บอกไปให้เขาทำใจได้เร็วก็จะดีกว่า เฉยๆนะ บางเรื่องก็ควรจะโกหกบางเรื่องก็ไม่ควร แน่อีหนูนี่ แล้วก่อนเถอะกูจะดูไว้นะมึงจ้องกูเถอะ คุณอยู่ในที่สาธารณะอย่างเช่นสวนสาธารณะหรือว่าแม่น้ำแล้วเห็นฉันยังอยู่ฝั่งตรงข้าม มองไปที่คุณ คุณจะอันแรกคือไม่สนใจอันที่สองคือกลับบ้าน อันที่สามคือเผชิญหน้า อันที่สี่น่าจะโทรแจ้งตำรวจปะ ก็คงจะเป็นอย่างนี้นะฮะ คุณมีแนวโน้มที่จะสูญเสียความอดทนเมื่ออยู่กับคนที่ เอ่อกระทำการอย่างไร้เหตุผลอันนี้คือประมาณว่าเบียวอะไรประมาณนี้ปะ ทำงานไม่เสร็จตรงต่อเวลา เอ่อพูดคุยกับงานศิลปะที่สับสน โคจันนี้แหละมั้ง คุณมีงานประเภทไหน เอ่อ entertain ผู้คนก็คงจะนี้แหละ ไม่ต้องดูอันอื่นเลยฮะ อืมคุณเคยเห็นนกฮูกเนี่ยนานๆทีกี่เอ้ย คุณเคยเห็นนกฮูกนานๆทีกี่ครั้ง ตั้งแต่กูเกิดมาเลยปะ แต่เกิดมาเคยเห็นเยอะอยู่นะ เออเอาแล้วคุณคิดว่ากี่ครั้งที่นกฮูกเนี่ยมันมองกลับมาเห็นคุณ ก็ตามที่เห็นในเมื่อกี้ก็คงจะเห็นคุณทุกรอบแหละ เมื่อคุณทำแบบทดสอบบุคลิกภาพเนี่ย คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับฉันมากๆ พอที่ฉันเนี่ยจะรู้กับคุณ The test that's hard to match อ๋อ อ่า agree แล้วกัน ฉันมั่นใจในความสามารถในการปกป้องตัวของฉัน ก็เฉยๆอะโอเค ฉันชนะกับทุกการต่อสู้ที่ฉันเข้าไป อืม ก็ไม่นะ ว่ามันเลื่อนหายแปลกๆแล้วว่ะ อืมฉันคิดว่ามันยากที่จะทำงานให้เกิดว่าสภาพแวดล้อมเนี่ย มันไม่เป็นระเบียบ ใช่ ยอดเลยเนี่ย คุณเคยโกงหรือว่าโกงอะไรในโรงเรียนไหม ก็คงจะเคยคือเคยเคยโอ้ย ฉันชอบที่จะเรียนให้เร็วขึ้นตอนที่ฉันเดิน โอ้โห ของจริงเลยฮะ ตอนที่ฉันเดินตอนกลางคืน ใช่ อ่าแมวที่ชื่อว่าโนเนียนี่มีชีวิตอยู่ ไม่กูมึงถามกูว่าถ้าเกิดว่าอยากจะเลี้ยงเลี้ยงกูแค่สมมติไปเฉยๆไม่ได้มีแมวชื่อโนเนม ฉันเชื่อว่าการทดสอบบุคลิกภาพเนี่ยสามารถที่จะกำหนดความเป็นตัวของเขาได้ ก็คือว่าเรารู้ว่าเขาเป็นคนประเภทไหนอะไรประมาณนี้ใช่ไหม คงจะใช่แหละ ฉันเชื่อว่าเทปตรงนี้เนี่ยทำโดยคนจริงๆอ่ะกูเชื่อ มึงจะบอกว่าทำโดยเออ มึงจะบอกว่านี่ทำโดยหุ่นยนต์อย่างนั้นเหรอ ฉันไม่มีปัญหาในการแยกความฝันออกจากชีวิตจริงตอนที่ฉันตื่นอยู่ ก็ใช่ดิ เออฉันคิดว่ามีใครบางคนมองฉันอยู่เนี่ยฉันรู้สึกอืม ใจเต้นแรง หรือว่าทั้งหมดเลย หายใจเร็วขึ้นอะไรอะ รู้สึกว่าขนขนคอลุกอย่างนี้เหรอ กับแรกนี่คืออะไรกูก็ทั้งหมดเลยแหละ Why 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 โอเคนี่ก็แบบเดิมนะฮะ Clover Lucky Roger เฮ้ย ใครมาทำเฮี้ยอะไรเอ้ย กูเลือกไปทัน โอ้โหทำใหม่เลยเหรอ ฮอน ฮอนนี่ก็ต้องเป็น เอ่อ นี่นี่ absent คือเชี่ยอะไรวะ Angel Heaven นี่เป็นการเชื่อมต่อกันนะ Evil เอ่อ I Fresh Wood Bone สักสักคำฮะ อะไรวะ Grateful Happy Beautiful Fourth อักกูดิ ชมตัวเองก่อนเลย โอเค เฮ้ยแบบสอบถามมึงเยอะจังอะ ฉันคิดว่าฉันเนี่ยต้องเป็นคนที่ต้องดูแลครอบครัวแล้วก็เพื่อนของฉันเอา agree นะ โอ้ย มึงใครเนี่ย ฉันอยากจะรู้ถ้าเกิดว่ามีใครบางคนหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยดูฉัน ก็คงอยากจะรู้แหละ ใครอะใครมันดูกูอยู่อะกูอยากจะรู้มากเลยตอนนี้ ฉันมั่นใจว่าฉันเนี่ยจะต้องมีชีวิตอยู่อย่างน้อยก็หกสิบปี เอ่อคือถ้าไม่ตัวกูอุบัติเหตุสักก่อนก็คงจะใช่แหละ โอ้ย เพื่อนเนี่ยก็คงจะต้องกังวลอยู่กับฉันแน่นอนถ้าเกิดว่าฉันเนี่ยถูกทำร้าย ไม่รู้ดิ ไม่รู้ใจคอกัน ประมาณนั้นแหละ Five more question to go โอเค โอ้ย ฮะ ฉันเล่นเกม horror ในตอนเช้าเพราะว่าฉันกลัวเกินไปที่เล่นตอนกลางคืน มึงดูเวลากูด้วยเหรอ แล้วมึงรู้ได้ไงว่าเวลาของกูที่นี่มันคือตอนเช้า ใช่ คนเนี่ยจะต้องผู้คนเนี่ยต้องมองหาฉันถ้าเกิดว่าฉันหายตัวไป ใช่ ข้อใดต่อไปนี้จะเป็นการอะไรอะป้องกันที่มีประสิทธิผลต่อการต่อสิ่งเหนือธรรมชาติ ก็คือจะเลือกอะไรถ้าเกิดว่ามีเชี่ยอะไรที่อยากเกิดขึ้น A ring of cells ปิดตา รูปประคำ ไม่มีข้อใดข้างต้น อ่ะฮะ How won't you อะไรอะ characterize your โอไม่เคยเห็นคำพวกนี้เลยเหรอ vision เหรอ คือแปลออกว่าคุณจะกำหนดลักษณะของการมองเห็นอุปกรณ์ต่อพ่วงของคุณอย่างไร What What the fuck ต่อไปด้วยกันฮะ โอ้ย ถ้าเกิดว่าคุณเสียตาไปคุณจะอะไรอะ Sound the whole shut replace them with the ตาปลอมบ้าอันแรก ถ้าเกิดว่าเสียตาไปเนี่ยจะเป็นยังไงเหรอ แทนที่ด้วยก้อนกรวด พยายามร้องไห้ เย็บปิดรู what the fuck แต่ละอัน พยายามร้องไห้ แล้วคุณเป็นของเล่นประเภทไหนกันล่ะ ถ้าอย่างนั้นคำตอบของคุณก็คือ เจอกันอีกสี่สิบสองปี เย้นายเกือบจะ perfect แล้ว เกือบแล้ว เกือบแล้วนิดเดียว อะไรอะแค่ปัญหากวนเยของเพื่อนๆได้เป็นไร ฉันมีความอดทน คนไม่จะคนไม่มีคนมากมายรอบตัวเสมอไป What นี่เหรอ อีกสี่สิบสองปีกูอายุเท่าไหร่วะเอ่อประมาณหกสิบเอ็ด อีกหกสิบเอ็ดมาเจอกันเหรอ ได้ครับ เดี๋ยวใน part หน้าเนี่ยตอนที่ผมอายุหกสิบเอ็ดเนี่ย ผมจะมาต่อกันแล้วกันว่าเกมมันจะเป็นยังไงนะฮะกูว่าแปลกๆแล้ว ไหนว่า horror หรือว่าไอ้ที่เห็นอยู่ตรงโอ้นั่นเหรอ กูก็ว่าอยู่ไอ้ที่ในคอมเมนต์บอกว่า เจอกันอีกสี่สิบสามปี เจอกันอีกสามสิบแปดปี เจอกันอีกสามสิบเก้าปี เจอกันอีกสี่สิบเก้าปี มันคือเชี่ยเลยวะ นี้นี่เอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้เป็น part หนึ่งแล้วกันฮะใน part สองเนี่ยอีกสี่สองปี เดี๋ยวเรามาเจอกันใน part สอง <laughs> ก็โอเคนะครับถือว่าจบไปแล้วกันสำหรับวันนี้กับเกมของอืมขอให้คุณจริงใจนึกว่าจะเป็นแนว horror แบบ horror ไปเลย แต่อันนี้มัน psychological horror เนาะมันเล่นความรู้สึกเราเว้ย ก็คือมันทำให้เรารู้สึกประมาณว่าไอ้เชี่ยกูไม่ตกกังวลว่ะอีกสี่สองปีกูจะเป็นยังไงวะอะไรประมาณเนี้ยมันเงียบเลยเจอกันอีกสองปีเจอกันอีกสิบปีอะไรมานี้ไหมถ้ามีนี่คือมึงขนตูดสั่นแน่นอนนะมึงเล่นเกมเนี้ยแบบไอ้เชี่ยอีกสองปีกูจะเป็นอะไรวะชิบหายแล้วเฮ้ยสองปีหน้ากูออกจากบ้านดีกว่าไม่ได้กูอยู่ในบ้านดีไหมอะไรประมาณเนี้ยแต่อันนี้มึงนานเกิน แล้วก็ไม่ได้มี horror เลยจ๋าๆ jump scare ก็มีแค่ภาพปิดเฉยๆ แต่ก็เอาเป็นว่าได้มาลองเล่นดูด้วยกันนะฮะ คือถ้าเทียบกันเนี่ย ไอแนว quiz ที่ผมเล่นมาเนี่ย อันนี้คือ cheap สุดแล้วเว้ย ไม่น่ากลัวเลย มีเสียงสยองนิดหน่อย แต่ก็เฉยๆอ่ะ อืมสำหรับคนที่อยากลองก็ดูก็ลิงก์ใต้ในคลิปเลยให้ไปดูกันซิว่าคุณจะเล่น part สองอีกกี่ปี ผมเนี่ยสี่สองบางทีคุณเนี่ยอาจจะไม่รู้ดิ หกสิบเจ็ดสิบปีอะไรมานี้ป่ะ ก็มาลองดูฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนด้วยผมเจอครับ
จริงใจแล้วได้อะไร เมื่อเคยไม่มีใจให้ผม เกยเกย